นรกสวรรค์มีจริงไหมก็มีจริง มีจริง ใคร คิดว่านรกสวรรค์ไม่มีจริงมีไหม อยากวิพากษ์ตอนนี้เลยอ่ะใครคิดว่าจะเถียงเรื่องนรกสวรรค์กับอาจารย์ไหม เอาป่ะร่างกายกูอยากปะทะมากเลยอ่ะตอนเนี้ย เอาสักหน่อยไหมเผื่อมีใครตอนนี้เลยเอาป่ะ เรื่องนรกสวรรค์เพราะหลายคนในโดยเฉพาะเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์สักเท่าไหร่แล้วเพราะว่า มันฟังแล้วมันดูเหมือนแอนิเมชันอะไรประมาณนี้นะ คือนรกสวรรค์เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าหลายคนเนี่ยมันมองไม่เห็นเนาะเรามองไม่เห็นเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่มีเพราะเราไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ แต่ในโลกเราเนี่ยมันมีอีกหลายอย่างมากที่เราพิสูจน์ไม่ได้นะแต่เราก็ยอมรับมันว่ามี เช่นผี คนในโลกเนี่ยแปลกใจว่าที่พวกวัยรุ่นพวกเนี้ยนะแปลกมากมหัศจรรย์สุดๆเลยไม่เชื่อนรกสวรรค์แต่เชื่อเรื่องผีมีจริง อย่างเงี้ยทั้งที่มึงก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันแต่มึงก็กลัว เห็นป่ะ บางคนไปดูหนังผีมาอย่างเงี้ยกลับมาบ้านนอนไม่ได้ไม่กล้าเดินเข้าห้องน้ำคนเดียวไม่กล้าปิดไฟเพราะกลัวผีแต่เคยเห็นไหมไม่เคยเห็นแต่กลัวความกลัวนั้นน่ะมันเป็นตัวการันตีว่าเราอะอะไรเชื่อหรือยอมรับในสิ่งนั้นว่ามีจริงถ้าเราไม่เชื่อหรือยอมรับว่าสิ่งนั้นมีจริงเราจะกลัวผีไหม ย่อมไม่กลัวมันถูกต้องป่ะแต่เรากลับไม่ยอมรับในเรื่องอะไรนรกสวรรค์ทั้งที่ก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันพระพุทธเจ้าบอกว่าการตายของสัตว์เนี่ยมี5คติที่ไปนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา5คติที่ไปเนี่ยเป็น5คติเมื่อเราตายแล้วจะไปเกิดใน5คตินี้ เรารู้จักคติของมนุษย์เรารู้จักคติของสัตว์เดรัจฉานหมาแมว แต่เราเนี่ยยังไม่เชื่อในเรื่องของนรกเดรัจฉานและนรกเปรตเราไม่ค่อยเชื่อ เพราะเทวดาเพราะอะไรเพราะเราไม่เห็น เรารู้ไหมว่าประชากรในโลก ระหว่างสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์อะไรมากกว่ากันรู้ป่ะใครว่ามนุษย์มากกว่ายกมือขึ้น ยากกว่ามากกว่าสัตว์เดรัจฉานใครว่ามนุษย์เนี่ยมากกว่าสัตว์เดรัจฉานในโลกยกมือขึ้น ยังมีว่ามนุษย์มากกว่าสัตว์เดรัจฉานใครว่าสัตว์เดรัจฉานมีมากกว่ามนุษย์ในโลกยกมือขึ้น โดยมาก อีพวกไม่ยกคือ หลับ มีคนหลับอยู่นะ ปลุกเลยไหม ให้กูเอากระโถนเคลี้ยงไปนะ มันก็ยังหลับอยู่นั่นน่ะแต่ว่ากากันไหม <laughs> มันหลับทั้งแถบ <laughs> นรกสวรรค์นรกสวรรค์ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ในโลกเนี่ยอะไรมีมากกว่ากัน สัตว์เดรัจฉานมีมากกว่าในโลกพระพุทธเจ้าอุปมาอุปไมยว่าไงรู้ไหม สัตว์ในโลกเนี่ยสัตว์เดรัจฉานในโลกเนี่ยมีมากกว่ามนุษย์ขนาดเอาต้นไม้ทั้งหมดในโลกเนี่ยไปเหลาเป็นไม้เสียบสัตว์ แล้วเอาไม้เสียบสัตว์เนี่ยไปเสียบสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดในโลกต้นไม้ในโลกเนี่ยหมดก่อนที่จะเสียบสัตว์หมด เรารู้ไหมนะวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ตรวจสอบในทะเลเนี่ยยังไปไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำในการตรวจสอบสัตว์ทั้งหลายในทะเลเพราะอะไรวิทยาการมันเข้าไม่ถึงแต่คำถามคือสัตว์เดรัจฉานในทะเลมันมีอีกไหม มีเจอไหม เจอ แล้วปัจจุบันมีใครเจอหรือยังยังเพราะยังตรวจไม่เจอถูกป่ะยังหาไม่พบแล้วมันมีไหม มีแล้วเรายอมรับไหมว่ามี ยอมรับหลายอย่างเราไม่เคยเห็นแต่มีคนบอกว่ามีเราเชื่อไหม เชื่อ อย่างเช่นการอะไรพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการตัดกรรมการอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีสามารถทำได้อาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมักแล้วดีเพราะเครื่องรางของขลังแล้วดีสามารถแก้กรรมได้เชื่อไหมเชื่อแต่มึงไม่เชื่อนรกสวรรค์แปลกมากมหัศจรรย์สุดๆเนี่ยตรรกะของความป่วยของคนในโลกมันเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่มันอยากจะเชื่อแต่ในเรื่องที่มันไม่อยากเชื่อให้ตายมันก็ไม่เชื่อไม่เกี่ยวกับหลักเหตุและหลักผล ประเด็นสุดท้ายนรกสวรรค์มีจริงไหมมีจริงในคติของศาสนาพุทธตามหลักคติที่เจ้าบัญญัติแต่คุณธรรมจริยธรรม คุณงามความดีในการใช้ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับนรกสวรรค์ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ในความเชื่อของเราแต่การทำดีในปัจจุบันเป็นเหตุผลให้เราได้รับผลดีในปัจจุบันอันนี้เชื่อได้ไหมเชื่อได้ฟังได้ไหมฟังได้การทำเลวทำชั่วทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจของตัวเองในปัจจุบันอันนี้ยอมรับได้ไหม ยอมรับได้ดังนั้นไม่เกี่ยวกับนรกหรือสวรรค์แต่ถ้าเราสามารถทำคุณงามความดีได้ในปัจจุบันผลของการกระทำนั้นจะส่งผลแก่เราในปัจจุบันนะ ส่งผลแก่เราในปัจจุบันดังนั้นไม่ต้องไปสนใจว่านรกสวรรค์มีหรือไม่มีสนใจแค่ว่าคุณงามความดีในปัจจุบันนี้มีแน่นอน ความดีมีแน่นอนคุณศัพท์คุณธรรมจริยธรรมมีแน่นอน ดังนั้นถ้ามีดีเราทำดีแบบไหนย่อมได้รับผลของความดีแบบนั้นอันนี้ก็มีแน่นอน ดังนั้นไม่ต้องไปกลัวว่านรกสวรรค์กลัวการกระทำในปัจจุบันนี่แหละมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจในปัจจุบันขณะไม่ต้องรอนรกก็ได้ไม่ต้องรอสวรรค์ก็ได้แต่ผลเนี่ยมันส่งผลตั้งแต่ปัจจุบันขณะแล้ว ดังนั้นถ้ามันมีนรกสวรรค์จริงอย่างน้อยที่สุดเราทำดีในปัจจุบัน ผลตัวนั้นจะส่งผลแก่เราได้ ถ้ามันมีจริงวันหนึ่งข้างหน้าเราได้ไปสวรรค์แน่นอนแต่ถ้ามันมีไม่จริงอย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ผลในปัจจุบันขณะเรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมง่ายเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจว่ามีหรือไม่มีสนใจแค่การทำกายวาจาใจสุจริตในปัจจุบันจบแค่นั้นเลย แค่แก้ไขในปัจจุบันให้ดีอย่างน้อยในปัจจุบันได้รับรางวัลไปแล้วรอบหนึ่งถ้ามันมีจริงอีกได้รับอีกรอบหนึ่งรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้
อยากจะถามเรื่อง ถ้าสมมุติว่า ในผมเชื่อว่าคนเราเกิดมาเนี่ยครับก็ น่าจะเคยทำผิดพลาดมาทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีทั้ง น้อยหรือมากก็ดีนะครับถ้าสมมติวันหนึ่งเราปัจจุบันเราสำนึกในสิ่งที่ ที่เขาเรียกว่าที่เราเคยทำได้นะครับ วิธีการแก้ไขที่ดี อาจารย์พอจะแนะนำได้ไหม
แก้ไขในปัจจุบัน
ครับ
ผ่านแล้วผ่านไปจบแล้วจบไปเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้อีกเมื่อวานเรากินกะเพราไก่จานหนึ่งเผ็ดมากเลย แล้วเราอยากจะกลับไปแก้ไขกะเพราไก่ที่เผ็ดเมื่อวานนี้ไม่ให้เผ็ดทำได้ไหม ไม่ได้แล้ววิธีการทำอะไรสั่งกะเพราใหม่ในปัจจุบันแบบไม่เผ็ดสำเร็จยัง แกยังได้กินยังจบแล้วแค่นี้ได้กินหมดแล้วเนี่ยคือการแก้ไขในปัจจุบันเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้อดีตได้แต่เราสามารถทำปัจจุบันขณะนั้นได้ เราจะเคยทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ตามซึ่งอาจารย์คือคนที่เคยทำเลวทำชั่วมาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายแล้วในการทำความเลวความชั่วนั้นถ้าอาจารย์เนี่ยสำรวมระวังในปัจจุบันไม่กลับไปทำอีกด้วยการเริ่มต้นในการแก้ไขกายวาจาใจของตัวเองในปัจจุบันวันนี้เราจะมีความสุขได้ในปัจจุบันสุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนดีที่ดีกว่าเดิมแม้คนจะพยายามเอาเรื่องเก่าๆในอดีตเนี่ยมาจองล้างจองผลาญเราแค่ไหนก็ตามแต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนแล้วอดีตนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายเราไม่ได้ดังนั้นสุดท้ายแล้วเราแค่แก้ไขในปัจจุบันขณะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้โอกาสตัวเองใครไม่ให้โอกาสเราแต่เราต้องให้โอกาสตัวเองเสมอบางคนเนี่ยไม่ยอมเปิดใจให้โอกาสตัวเองในการแก้ไขสันดานของตัวเองมัวแต่ซ้ำเติมตัวเองว่าตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านี้ตัวเองไม่สามารถเก่งไปได้มากกว่านี้ตัวเองไม่สามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองให้เจริญไปได้มากกว่านี้แต่ความเป็นจริงนั่นแหละคนที่ทำลายโอกาสตัวเองได้ดีที่สุดคือตัวเองดังนั้นวิธีการคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเองยอมรับตามความเป็นจริงและพัฒนาขีดความสามารถศักยภาพของตัวเองให้สูงขึ้นสำรวมระวังอย่าหวนกลับไปทำเรื่องเดิมอีกชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จได้เรื่องเก่าๆจะล่วงไปเหลือแต่เรื่องใหม่ๆในปัจจุบันแล้วการทำปัจจุบันดีอนาคตก็จะดีเพราะผลของอนาคต เพราะผลของปัจจุบันคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นหน้าที่เราสร้างเหตุในปัจจุบันให้ดีอนาคตดีแน่นอน
สาธุ